มื้อนี้ก็มาสูบน้ำใส่นาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่านาปังเฮาต้องใส่เรื่อยๆ เด้อพี่น้อง นาปังก็ต้องใส่เรื่อยๆ คันเฮาใส่หลายๆ มันก็บ่ได้พี่น้อง ข้าวนาปัง เพราะว่าถ้าเฮาใส่หลายทีเดียวนี่ ปุ๋ยมันจะบ่ทั่วถึงพี่น้อง อาหารจะบ่ทั่วถึงเนาะครับเนาะ เฮาต้องใส่เรื่อยๆ ใส่เรื่อยๆ อย่าให้มันท่วมข้าว ให้มันพอประมาณเนาะพี่น้องเนาะ ใส่พอประมาณส่ำนี้ แต่ว่าเฮาต้องใส่เรื่อยๆ อาทิตย์หนึ่งมาใส่เทื่อหนึ่งพี่น้อง หรือ 4-5 มื้อมาใส่เทื่อหนึ่ง ต้องขยันใส่ เพราะนาปัง เฮาใส่เทื่อเดียวนี่มันจะบ่ได้พี่น้อง ใส่ทีเดียวจะบ่ได้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบักหอยเนาะพี่น้องเนาะ ศัตรูพืชนี่ก็คือบักหอย ข้าวนาปังบักหอยหลายหลายเนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะพี่น้องบักหอย หอยมีแต่หน่วยใหญ่ๆ ยามกลางเว็นเพิ่นจะนอนเนาะพี่น้อง ยามกลางคืนเพิ่นก็จะออกหากิน กัดต้นข้าวเด้พี่น้อง หอย พี่น้องเนาะ นี่บักหอย หอยหลายหลาย เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งข้างล่างเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละพี่น้อง ยามมันกลางเว็นเพิ่นก็สิออก ลางอันเพิ่นก็ย่างออกมาย่างคือกันเนาะพี่น้องเนาะ เพราะมันหลายแฮงพี่น้อง หอยหลายแฮง ย่างดุงดิงดุงดิงอยู่พี่น้องเนาะ นี่ เขตนี้เขตบักหอยหลายพี่น้อง ย่างดุงดิงดุงดิงเนาะ ย่างไป เพิ่นเห็นน้ำไหลเพิ่นก็ย่างเนาะพี่น้องเนาะ หลายแฮงพี่น้อง หอยเชอรี่หลายแฮง เดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างล่างเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็อีกมุมหนึ่งเนาะพี่น้อง ของบักหอยเชอรี่หลายหลายพี่น้อง กองอยู่ ยามเว็นนี่เพิ่นก็จะนอน หอยเชอรี่ นอน ยามคืนก็จะออกหากินกัดข้าวพี่น้อง กัดข้าว หลายแฮงเนาะพี่น้อง จะไปเบิ่งช่วงล่างอีกพี่น้อง นี่ย่างจั่งซี้ล่ะพี่น้อง นี่ หอย นี่ เต็มเลย เพิ่นถืกน้ำใหม่ เฮาสูบน้ำใส่จั่งซี้เพิ่นก็ย่าง ย่างเต็มอยู่ หลายๆ พี่น้อง กองอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือเฮาเฮ็ดข้าวนาปังจั่งซี้ล่ะพี่น้อง กับบักหอยหลายๆ ทางอื่นก็สิมีคือกันเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็สิมีเป็นบางที่ ที่หอยหลาย ลางหม่องก็สิมีอยู่ อาจสิบ่หลายปานใดพี่น้อง นี่ ย่างเต็มอยู่ ย่างสดๆ เลยพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งสด เพิ่นก็สิกัดข้าวพี่น้อง นี่ข้าวให้พี่น้องเบิ่ง เพิ่นกัดข้าว จะเป็นจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ เป็นห่างๆ จั่งซี้ กัดข้าวขาดเคิ่งเบิดเนาะพี่น้อง จากข้าวหนาๆ ก็เป็นข้าวห่างเบิด พี่น้อง เพิ่นจะกัดจั่งซี้ล่ะ นี่มันกัดข้าวพี่น้อง ต้นขาดๆ สั้นนี่นะพี่น้อง มันกัดข้าว หลายแฮงพี่น้อง กัดข้าว นี่พี่น้อง หม่องเพิ่นกัดข้าว นี่ จะเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง หม่องเพิ่นกัดข้าว ก็จะเป็นทาง เป็นสั้นๆ ลง จากข้าวยาวๆ ก็สั้นลง สั้นลง บัดนี้น้ำท่วมมันขึ้นบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะ หลายแฮงพี่น้อง หลายอีหลี บักหอยนี่ ยังย่างดุงดิ่งดุงดิ่งอยู่เนาะพี่น้องเนาะ นี่จั่งซี้ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ พี่น้อง นั่น บ่แม่นบักหอยตายเด้พี่น้อง บักหอยเป็นเด้นั่น ยังย่างดงเด้งดงเด้งอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ย่างอยู่ หลายๆ <laughs> โอ้ย นี่แหละพี่น้อง เฮ็ดนามันก็สิมีสิ่งรบกวนก็คือบักหอยเนาะพี่น้องเนาะ หอยเนาะ ยังสดๆ อยู่ดีพี่น้อง ครับเนาะ เต็มอยู่พี่น้อง หอยหลายๆ หลายแฮงพี่น้อง น้ำลงไปมันก็ยังขึ้นมา หลายแฮงอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ คันยามคืนแฮงสิหลายกว่านี้เด้พี่น้อง อันนี้ยามเว็น